กดแล้วนะ
นี่ไง
อ่าอ๋อสปอนเซอร์ลง
ไม่มี
กูหิวน้ำ
โอเค โฉดยังใหญ่ ตบอย่างเล็ก
แต่ถ้ามาผมก็ยินดีนะครับช่วงนี้ผมร้อนเงิน <laughs> เราก็พูดอย่างนี้ออกรายได้มาสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับสาวสวยหนึ่งท่านชื่ออะไรแนะนำตัวก่อน
อ่า
ชื่อนุ่นค่ะ
พี่นุ่นนะครับเป็นสตาฟใหม่
สตาฟใหม่ค่ะ
เลยโดนเกมใหม่ด้วยชื่ออะไรครับ
โดนเกมใหม่ Ubongo ค่ะ
Ubongo เป็นภาษาสวาฮิลีใช่ไหม เป็นภาษาที่ชนเผ่าแอฟริกาใช้กันนะครับ ซึ่ง Ubongo แปลว่าสมองถามว่าพี่อมรู้ได้ไงพี่อมเพิ่งเปิดจาก Google ถ้าผิดก็ไปโทษ Google
ไปว่า Google
นะเพิ่งเปิดเมื่อกี้นี้เลยบอกเลย
ทำไมพี่โอไม่ดักกองก่อนครับ
<laughs> งานยาว <laughs> ตัวเกมเป็นไงครับให้พี่นุ่นอธิบายดีกว่า
ตัวเกมนะคะจะเป็นธีมแอฟริกาแล้วก็เกมนี้เล่นได้1-4 คนอายุผู้เล่นนะคะตั้งแต่8ปีขึ้นไปแล้วก็ใช้เวลาในการเล่นนะคะ25นาทีไม่เกินนี้บวกลบไม่เกินนี้
แต่น้องที่มาเล่นที่ร้านก็6 ขวบก็เริ่มเล่นได้แล้วนะฮะเพราะ ส่วนใหญ่เด็กมาเล่นที่ร้านจะเป็นเด็กฉลาด นะครับ
เด็กเด็กมีสมองเหมือนเกม Ubongo
<laughs> ซึ่งวัตถุประสงค์ของเกมครับเราจะสะสมเพชรซึ่งเพชรแต่ละเม็ดเนี่ยมีมูลค่าไม่เท่ากันเฮ้ยเกมนี้ component ดีบอกก่อน ดีกว่าหน้ากล่องเยอะเลย
ใช่โดยเพชรแต่ละสีนะคะก็สีน้ำตาล
จะมีกี่แต้มบ้าง
สีน้ำตาลจะเป็น1แต้มค่ะสีเขียวจะเป็น2 แต้ม
สีน้ำตาล นี่สีน้ำตาล
นี่
นี่
สีมันออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาล
อ่า
ใช่อย่างสีที่สองสีเขียว ก็จะมี2คะแนน สีที่สามสีฟ้าจะมี3คะแนนและสีที่สี่ก็คือสีแดงมี4คะแนน
โดยตัวเกมนะครับจะเป็นเกมในเชิง puzzle เนาะคุณพ่อคุณแม่ที่เคยเล่น เกมที่เรารู้จักกันดีคือเกม packing ใช่ป่ะอันเนี้ยอารมณ์คล้ายๆกัน คือ เราจะมีตัวต่อเหมือนตัว Tetris นะครับซึ่งจะมาอยู่ในเฟรมนี้ นะครับตัวเกมแบ่งเป็น2โหมดด้วยกันคือโหมดง่ายกับโหมดยากโหมดง่ายตัวบรรทัดตรงนี้พี่ท็อปช่วยซูมให้หน่อย วันนี้ นะฮะ ถ้าตรงนี้เป็น3ตัวต่อหมายความว่าเป็นโหมดง่ายถ้าอีกด้านหนึ่งมันจะเป็น4เห็นปะ นะครับ4นี่จะยากขึ้นมานะครับเริ่มเล่นก็ลองเริ่มเล่นที่แถว3ก่อนวิธีเล่นเล่นไงเราจะสุ่มแจกไอ้ตัว กระดานเนี้ยนะครับคนละ1แผ่น ย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าเล่น3ก็เล่น3ไปทั้งหมดโอเคไหม ทุกคนเล่น3หมดหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะทอยเต๋าว่าเราได้ตัวต่อประเภทไหนให้มาบรรจุลงในเฟรมที่เราได้
โดยลูกเต๋าก็จะมีสัญลักษณ์ตามบนตัวแผ่นกระดานนี้เลยอย่างเช่นมีเจ้าตัวกวาง
นะครับ
มีตัวช้าง มีรูปมือมีโล่
รับหนึ่งนะช้าง
ช้างช้าง มีรูปโล่ รูปโล่รูปโล่
รูปโลก
รูปโล่มีงู
งู
แล้วก็มีหน้ากากชนเผ่าค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นเราจะนับ1 2 3แล้วก็หมุนนาฬิกาทรายเนี้ยนะครับ นับไปพร้อมกันเนาะโอเคไหม คราวนี้ใครจบ ใครทำเสร็จคนแรกให้พูดอุบองโก
อูวังโก้
ถ้าเสร็จแล้วไม่พูดแล้วมีคนอื่นจริงพูดก่อนไอคนที่พูดทีหลังเนี่ยจะได้นะครับ
ใช่
นะเพราะฉะนั้นอย่าลืมพูดอุบองโกเนาะหลังจากนั้นคนแรกที่ทำเสร็จแล้วพูดอุบองโกก็จะได้โบนัส
โดย เป็นเพชรสีฟ้า
สีฟ้านะครับคนที่สองที่พูดอุบองโกจะได้เป็นเพชรสีอะไรครับ
สีน้ำตาล
แล้วเราก็จะได้สุ่มหยิบจากในนี้ด้วยนะครับก็คือ
ใช่ ภายในเวลาที่นาฬิกายังดำเนินอยู่
นะครับถ้าใครจบหลังนาฬิกาก็จะไม่ได้สุ่มหยิบเพชรเนาะ
ใช่ ส่วนคนที่สามที่สี่สมมติเล่นกันสี่คนก็สมมติเพื่อนหยิบเพชรไปละสองอันแต่คนที่สามเนี่ยเวลายังเหลืออยู่เขาก็จะสุ่มหยิบในถุงดำได้หนึ่งเม็ดคนที่สี่ก็เหมือนกันถ้าเวลายังไม่หมดก็คือยังหยิบได้อีกหนึ่งเม็ดที่อยู่ในถุงดำ ใช่
โอเคซึ่งเพชรแต่ละเม็ดเวลาสุ่มมันก็จะได้ลุ้นนะแบบอารมณ์แบบว่าเฮ้ย
ใช่ค่ะ จะได้สีอะไร
กูจะได้สีอะไรวะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้อง ลุ้นด้วยแล้วก็พยายามทำให้ได้ทุกรอบเกมนี้เราจะเล่นทั้งหมด9รอบนะครับมันก็จะไล่จากล่างขึ้นบนมานะครับเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเรามาดูคะแนนรวมว่าเพชรใครมีมูลค่าเยอะที่สุดคนนั้นเป็นฝ่ายชนะ
ใช่แล้ว
นะครับ เดี๋ยว ลำดับการเล่นทวนใหม่อีกรอบนึงคือ1นะครับแจกตัวแผ่น Player Board คนละ1แผ่นจากกองกลาง วิธีแจกนะครับถ้า เล่นหมวด3ชิ้นก็3ชิ้นทุกคนเนาะไม่มี3ไม่มี4สลับกันเนาะ3ชิ้นก็ต้อง3ชิ้นทุกคนถ้าเล่นหมวด4ชิ้นก็เล่น4ชิ้นทุกคนสำหรับผู้เล่นใหม่แนะนำหมวด3ชิ้นนะครับรูปแบบเกมก็คือเราจะมาต่อยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในเฟรมที่เรากำหนด flip ได้หมุนได้พลิกได้นะครับนะ
เป็นอิสระให้ลงกับบล็อกที่เขาให้มา
หลังจาก ถูกต้อง เราแจกการ์ดเราแจก player board เสร็จปุ๊บเราจะหยิบทอยเต๋า ออกหน้าไหนหยิบชิ้นส่วนตามหน้านั้นอย่างเช่นพี่อมได้ตัวช้างพี่อมก็จะได้ตัวนี้1ตัว นี่ครับตัวนี้1ตัว นะครับแล้วก็ตัวนี้อีก1ตัวหลังจากนั้นพี่อมต้องใช้3ตัวนี้ในการมาจัดเรียงในนี้ให้ได้
อ่า
ถ้าใครเสร็จต้องพูดคำว่าอะไรครับ
อูบังโก้
ดีมาก ถ้ายังอยู่ในเวลาเราก็จะสามารถสุ่มหยิบในนี้ในถุงเพิ่มได้นะครับ
ได้อีกคนละหนึ่งเม็ด
แล้วก็ใครเล่นครบ9รอบใครมีเพชรเยอะที่สุดคนนั้นเป็นฝ่ายชนะเกมง่ายๆเนาะที่ทางร้านแนะนำแล้วกันเป็นเกมเหมือนกึ่งๆนอกกระแสนิดนึงไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับ
ใช่
ผมบอกก่อน เหตุผลที่เลือกเกมนี้มาเพราะว่ารู้สึกว่าเราพยายามจะอยากให้น้องฝึกประสาทระบบประสาทต่างๆเนาะแล้วฝึก mindset บางอย่างเกมนี้เป็นหนึ่งในเกมที่สอนน้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าถ้าน้องสามารถแก้นี้ได้ในชีวิตจริงน้องก็สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แบบรวดเร็ว นะครับ
ใช่
ในระยะเวลาจำกัดหรืออยู่ในสภาวะที่กดดันหรือกันนะครับ
ใช่
หลังจากนั้นเนี่ยตัวข้อเสียของเกมนี้มีนิดนึงตีนิดนึงตัวแพ็กเกจจิ้งไม่ค่อยน่า น่าเล่นสักเท่าไหร่เนาะแต่ component ข้างในอ่ะเยอะมากนอกจากตัว Tetris ตัวกระดานแล้วก็ตัวเพชรแล้ว ครั้งแรกที่พี่โอมลองเล่นเกมนี้พี่โอมบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆเหตุผลที่เขาเป็นเพชรเพราะว่า เพชรพลอย ที่มีชื่อเสียง มากที่สุดในอันดับโลกก็คือในฝั่งแอฟริกาเป็นหลักเขาเลยเลือกธีมเป็นเพชรขึ้นมานะครับอันนี้เป็นองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะที่เขาแฝงมาในกิมมิคเกมนะครับ อ่ะประมาณนี้ก็ฝากเกม Ubongo ไว้ด้วยเนาะพี่นุ่นเนาะนะครับห่รือใครจะมา
ใช
challenge กับพี่นุ่นได้ที่ร้านเนาะ
ได้ค่ะได้
นะครับ วันนี้ไปแล้วฮะพี่โอมกับพี่นุ่นไปแล้วครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย